ร้อยท่อต่อไปดีไปดูความคืบหน้าล่าสุดนะครับจากทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
โดยนางสาวพิทยาพรชูรัตน์รองโฆษกของทาง ดี เอส ไอ เปิดเผยความคืบหน้าคดีทุจริตในหุ้น Stark Corporation นะครับหลังจากที่ครบหนึ่งเดือน
ครับ
ในการรับเรื่องเป็นคดีพิเศษเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมาล่าสุดเนี่ยพนักงานสอบสวนได้มีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาสามรายนะครับก็ประกอบด้วยนายวนรัชต์ตั้งคารวะกุลนายชินวัตรอัศวะโภคีนายกิติศักดิ์จิตประเสริฐงามโดยในส่วนของนายวนรัชต์เองมีการขอเลื่อนนัดการเข้าพบเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับโดยอ้างเหตุป่วยนะครับซึ่งก็มีใบรับรองแพทย์มาแสดงประกอบเหตุขอเลื่อนนัด
อือฮึ
ในกรณีของคุณวนรัชต์ตั้งคารวะกุลนี้ก็ขออนุญาตหมายเหตุไว้สักนิดหนึ่ง
ครับ
ว่าทางเราเนี่ยได้ทำการตรวจสอบข้อมูลมาตั้งแต่ก่อนที่ทาง ดี เอส ไอ เอ่อจะมีการแถลงเนี่ย
ครับ
ก็ทราบมาว่า ขณะนี้ได้เข้ารับการรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะ
อืม
เอ่อจริงๆแล้วก็ดู
อือฮึ
เอ่อจาก การตรวจสอบข้อมูลล่าสุดเนี่ย
ครับ
นะครับก็อาการค่อนข้างจะหนักมากๆด้วย
อืมๆๆๆ
นะ
ครับ
อันนี้ก็ ว่ากันตามข้อเท็จจริงนะฮะเพื่อความเป็นธรรม
ครับ
การเลื่อนนัดของคุณวนรัชต์นี่ไม่ใช่อ้างกันลอยๆ
อือฮึ
ป่วยจริง
อา ป่วยจริง ป่วยจริง
ป่วยจริงนะอันนี้เอากันแฟร์ๆนะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นหมายเรียกที่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีหมายเรียกของศรัทธาจันทรเศรษฐเลิศ
อาใช่
จะมีหมายเรียกของยศบวรอมฤต
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีหมายเรียกที่กลายมาเป็นหมายจับของชนินเย็นสุดใจ
ของ อาใช่
อันนี้เลยเพิ่มมาอีกสาม
ครับ
จะมีวนรัชต์ชินวัตรกิติศักดิ์
อือฮึ
ส่วนคุณชินวัตรอัศวะโภคีจากการตรวจสอบข้อมูล
ครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ได้เดินทางกลับเข้ามาถึงประเทศไทย
อ๋อ
นะฮะเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเวลาประมาณสัก สิบสามนาฬิกา สิบสี่นาฬิกาแถวๆนั้น
ครับ
นะบ่ายโมงบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้คุณชินวัตรได้กลับมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วนะครับแล้วก็มีการรายงานตัวต่อทาง
อือฮึ ครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก่อนเป็นอันดับแรก
อือฮึ อาครับ
นะ ซึ่งก็อันนี้เป็นการบ่งชี้ว่าไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนีนะฮะก็จะเดินทางมาพบกับเจ้าพนักงานสอบสวนของ
อา ๆ ครับ
ดี เอส ไอ
อือฮึ
ตามหมายเรียกคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็คือวันพุธนะเดี๋ยวตรงนี้ต้องตรวจสอบข้อมูลกันอีกครั้งหนึ่ง
อืม อา ๆครับ ครับ
นะฮะคุณวนรัชต์นี่ออกจากประเทศไทยไปประมาณสักสองสัปดาห์กว่าๆ
อือฮึ
ก็ได้เดินทางไปดู ไปสำรวจดูสถานศึกษา
ครับ
ให้กับบุตร
อืมครับ
นะฮะให้กับลูกที่ประเทศแคนาดาแต่กลับมาแล้วนะครับไม่มีพฤติกรรม
อา
ที่จะส่อว่ามีการหลบหนีใดๆ
ครับ
ซึ่งแตกต่างจากกรณีของชนินเย็นสุดใจชนินนี่ไปแล้วตั้งแต่
อา
ยี่สิบสี่ มิถุนายน
อาใช่
นะฮะตามการ confirm ข้อมูลของ ดี เอส ไอ
ครับ
ซึ่งของชนินเนี่ยจากหมายเรียกกลายมาเป็นหมายจับ
อือฮึ
แล้วก็หมายจับนี้ออกมาเพิ่มแล้วอีกสองคือศรัทธากับยศบวร
อาใช่
แต่ต้องบอกว่าศรัทธากับยศบวรเนี่ยหมายจับมันเป็นไปตามขั้นตอนเพราะทั้งสองคนนี้ได้เดินทางไปพบเจ้าพนักงานสอบสวนแล้วก่อนใครเพื่อนเลย
อือฮึ อาใช่ อา ๆ ๆ ใช่ๆๆ
ศรัทธานี่รายแรก
ครับ อา
ใช่ไหมยศบวรนี่รายที่สอง
ครับ อา ใช่ ๆ นะครับ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อนายชนินทร์เย็นสุดใจนะครับทาง ดี เอส ไอ บอกว่าได้ประสานองค์กรเอ่อองค์การตำรวจสากลหรือว่าอินเตอร์โพลนะครับเพื่อส่งข้อมูลบุคคลตามหมายจับนะครับแล้วก็ออกประกาศเอ่อองค์การตำรวจสากลสีน้ำเงินนะฮะก็หมายก็เรียกว่าหมายสีน้ำเงินนะครับเพื่อเอ่อความเป็นเอ่อความร่วมมือของสมาชิกของตำรวจหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลกนะครับในแง่ของการให้ถิ่นฐานของนายชนินทร์นั่นเองนะครับนะฮะ
อ่ะก็เห็นจะมีการยกเลิกหนังสือเดินทงเดินทางกันนะครับชนินทร์เย็นสุดใจนี้ต้องตรวจสอบกันให้ดีนะ
ครับ อือฮึ
ผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้มีแค่
ครับ
หนังสือเดินทางของประเทศไทย
อ๋อเหรออ๋ออ๋อ
มีหนังสือเดินทางต่างประเทศด้วยอันนี้ยืนยันในข้อมูลซึ่งก็ทางการก็คงจะต้องไปตรวจสอบดูนะฮะ
ครับ อืม ครับ
เมื่อช่วงวันศุกร์เนี่ยผมเห็นมีข่าวที่ออกมานะฮะเป็นทางคุณ
ครับ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ได้เดินทางเข้าไปร้องเรียนต่อ ดี เอส ไอ เพื่อขอให้มีการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนคดีทุจริตหุ้น STARK นะครับเนื่องจากว่าส่อไปในทางไม่สุจริต เป็นผู้มีความสนิทสนมกับผู้ต้องหาในคดีผมขอพอสไว้ตรงนี้ก่อนนะ
อืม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 
คือถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยหากยังจำกันได้
ครับ
STARK เนี่ยมีการเปลี่ยนบอร์ดชุดใหญ่
ครับ
เเกิดขึ้นครั้งหนึ่งซึ่งชุดนั้นเนี่ย
อืม
ในบอร์ดชุดใหญ่ที่ว่านี้เจ็ดคนนะฮะจะมีชนินทร์เย็นสุดใจ
ครับ อืม
มีนิติจึงนิจนิรันดร์
อืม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 
นิตินี่ขอให้ mark ให้ไฮไลท์ชื่อเอาไว้ดีๆเลย
ครับ
นิติจึงนิจนิรันดร์
อืม
อดีตคือเป็นอดีตบอร์ดของ STARK
อ่าใช่
อดีตกว่านั้น
ครับ
<coughs> เป็นผู้บริหาร
อืม
ของ Deloitte Touche Thomas and Chayot
อ่าอ่าใช่
ผู้สอบบัญชีของ STARK
ครับอืมอ่าฮะ
นะงั้นชื่อนี้ไฮไลท์เอาไว้ก่อน
ฮะ
<coughs> ในบอร์ดใหญ่ที่ลาออกกันไปเนี่ย
ครับ
ก็จะมีเพิ่มเติมอย่างศรัทธาจันทรเศรษฐเลิศก็อยู่ในเจ็ดคนนี้ด้วย
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ถูกไหมงั้นออพอมีการสลับสับเปลี่ยนบอร์ดชุดใหญ่ตรงนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ อืม
ชุดใหม่ที่เข้ามาแทน
อืมอืม
ปรากฏชื่ออยู่ชื่อหนึ่ง
ครับ <chuckles>
เป็นรองอธิบดีอดีตรองอธิบดี ดี เอส ไอ
อ่าอ่า
นะมานั่งเป็นประธานบอร์ด
ครับ
คนใหม่ให้กับ STARK อยู่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
อืม
มันก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นตามมาเช่นการที่
อืม
กรรมการชุดใหม่หรือฝ่ายบริหารใหม่ของ
ครับ
STARK เองเนี่ยได้เดินทางไปร้องทุกข์กล่าวโทษ
อืม
นะฮะต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษก็คือ ดี เอส ไอ ว่ามันมีการทุจริตเกิดขึ้นในบริษัทนะและนั่นก็เป็นที่มา
อ่า ครับ
ของการออกหมายเรียก ศรัทธาจันทรเศรษฐเลิศออกหมายเรียก
อืม
ยศบวรอมฤตออกหมายเรียกชนินทร์เย็นสุดใจอันนั้นเป็นช็อตเปิดหัว
ครับ <chuckles> ชอบเปิดหัว
แต่หลังจากนั้นมาเนี่ยพอขั้นตอนกระบวนการมันดำเนินการมาถึงจุดจุดหนึ่ง
ครับ
ทางอดีตรองอธิบดี ดี เอส ไอ ท่านนี้ก็ลาออกจากการเป็นประธานบอร์ด
อือหือ
ของทาง STARK
อ่า
อ่าเหมือนกับประหนึ่งว่าการการไอกระบวนการร้องทุกข์กล่าวโทษเนี่ย
ครับ อือหือ
อ่ามันเกิดขึ้นละ
อ่าอ่า
สำเร็จไปละ
อ่าอ่าใช่นะครับ
นะก็มันก็ชวนให้น่าคิดถึงอะไรต่อมีอะไรอีกหลายอย่าง
ครับ
ซึ่งสิ่งที่อัจฉริยะเขียนมาเพิ่มเติมวันนั้นมีอะไรบ้าง
อ่าก็มีในเรื่องของแน่นอนครับที่คุณวาพูดถึงว่าเพราะที่ที่เกี่ยวข้องกับสนิทสนมกับผู้ต้องหาในคดี และยังเป็นภรรยาของผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับหากให้อยู่ทำคดีจะไม่จะไม่เกิดความเป็นธรรมต่อผู้เสียหายที่เป็นคดีสำคัญนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะครับเป็นผู้แทนรับเรื่องไปนะครับอันนี้ก็คือว่าเอาง่ายๆคือบอกว่าหากว่า ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะอาจจะทำให้คดีเนี่ยอาจจะไม่มีความเป็นธรรมต่อผู้ที่เสียหายจากคดีนี้นั่นเองนะครับนะฮะในส่วนตรงนี้นะครับนะฮะ
ก็เราคงจะไม่ขอลงลึกไปในรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไปในชั้นนี้ก่อนนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะพูดถึงเนี่ย
ครับ
ผมว่าทนายอัจฉริยะน่าจะไปได้กลิ่นอะไรมาบางอย่าง
อืม
น่าจะไปได้รับการบอกกล่าวข้อมูลมาจากทางไหน
ครับ
มาจากแหล่งไหนสักแหล่ง
อืมอืมอืมครับ
นะ เอ่อผมคงต้องบอกว่าทนายอัจฉริยะเนี่ย
อืม
มาถูกทางละ
อืมอืมอืม
มาถูกทางละแต่ข้อมูลมันอาจจะคลาดเคลื่อนอยู่เล็กน้อย
อ่าฮะ อืมอ่าอ่าอ่า
อันนี้ถ้ามาเปรียบเทียบกับข้อมูล
อ่า ครับที่
ทางการข่าวของฝั่งเรานะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อัจฉริยะมาถูกต้องแล้วแหละมาถูกทางแล้วแต่มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเอ่อของข้อมูลอยู่เล็กน้อย
ครับ อือฮึ อืม
แต่วันนี้เนี่ย มันด้วยเงื่อนไขหลายประการ
ครับ
คงจะยังไม่ขอลงลึกในรายละเอียด
อืม
เอ่อเพิ่มเติม เช่นว่าเอ๊ะ ที่บอกว่ามีภรรยาของผู้ถือหุ้นใหญ่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ
อืม อืม
อัจฉริยะจะหมายถึงใคร
อ่าอ่า
แต่ในเรื่องราวตามทางการข่าวของเราเนี่ย
ครับ
มันมีคำว่าภรรยาเป็น keyword
อ๋อ
มันมีคำว่าภรรยาเป็น keyword
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่จะภรรยา
ครับ
หลวงภรรยาน้อย
อ่าอันนี้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่ทราบเออ
ไม่ทราบ นะ
ครับ
และที่ว่าทนายอัจฉริยะเองอาจจะคลาดเคลื่อนเนี่ย เพราะว่าถ้าพูดถึงผู้ถือหุ้นใหญ่วันนี้เราคงนึกถึงวนรัชต์ตั้งคารวกุล
อืม อ่าอ่าใช่ใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งถ้าข้อมูลทางการข่าวของเรา
อือหือ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณวนรัชต์ในประเด็นนี้
อืมอืมอืมไม่น่าจะเกี่ยวแน่
แต่เกี่ยวกับใครนั้น
<laughs> เออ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  เออ ไม่รู้
คิดกันเอาเอง
เออคิดกันเอาเอง
เพราะด้วยเงื่อนไขหลาย ๆ อย่างเราเองก็อาจจะยังไม่สามารถลงลึก
อือหือ
ในรายละเอียดตรงนี้ได้นะครับแต่สาระสำคัญคืออัจฉริยะก็ไปร้องเรียนที่ทาง
ครับ
ดี เอส ไอ ให้มีการเปลี่ยนตัวเจ้าพนักงานสอบสวนนะครับ เพราะว่า
อือหือ
หนึ่งในคณะของ เจ้าพนักงานสอบสวนหนึ่งในคณะของพนักงานสอบสวนเนี่ย
อือหือ
ดูเหมือนจะมี ปัญหาในลักษณะที่เป็น conflict of interest
อ่าผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ <laughs> นะฮะ
จะหมายถึงใคร
ครับ
<laughs> จะหมายถึงใคร นะ
เออ
ก็ point ทั้งหมดก็คือว่าเอ๊ะถ้ามันมี conflict of interest ในลักษณะนี้เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะ มีส่วนทำให้สำนวนมันอ่อนไปเกินกว่าที่จะเป็นหรือเปล่า
อืม อ่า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 ครับ
ใช่ไหม แนวทางนะฮะหรือว่าการขีดเส้นวง
อือฮึ
ในส่วนของการสอบสวนสืบสวนเนี่ยมันอาจจะแคบเกินไปอาจจะกระจุกตัวเกินไป
อืม
อาจจะไม่ครอบคลุมไม่ทั่วถึง
อืม
อ่าอันนั้นก็ว่ากันไปพูดให้ง่ายคือสำนวนอ่อน
อ่า สำนวนอ่อน
ทนายอัจฉริยะเลยไปร้องเรียนว่าให้มีการเปลี่ยนตัวเจ้าพนักงานสอบสวนซึ่งตรงนี้เนี่ย
อือฮึ
พอร้องไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องติดตามดูความเคลื่อนไหวนะ
ครับ
ว่า
อืม
จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรกันอย่างไรหรือไม่แต่บอกเลย
อ่าฮะ ครับ
ผมว่าทนายอัจฉริยะมาถูกทาง
อา มาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว <chuckles> งั้นก็ต้องไปดูนะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกี่ยวข้องกับผู้ ทำคดีของ STARK ใน ดี เอส ไอ หรือเปล่า
คุณสุภชัยเชื่อไหมว่าการทำสำนวนนี้มันมีความสำคัญมากๆนะ
อืม
มันมีความสำคัญในการที่จะ ควานหัวควานหาตัวผู้กระทำความผิดเนี่ย
อืมอืมอืม
มาลงโทษและมารับผิดชอบ
อืม
มันมีความสำคัญมากๆนะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าสำนวนอ่อน
ครับอืม
สำนวนไปไม่ถึง
อ่าฮะ
โอกาสที่ตัวผู้กระทำความผิดจริงๆจะลอยนวล
อืม
นะผู้เสียหายไม่ได้รับการชดใช้เยียวยา
ครับ
ตรงนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นสูง
อืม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 อยู่ที่สำนวน <chuckles>
ดูตามสื่อสังคมออนไลน์ที่มีการพูดคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้กรณีที่ทนายอัจฉริยะออกมาเนี่ย
ครับ อืม
หลายคนก็บอกโอ้โหรอบนี้
อืม
อัจฉริยะแม่นแฮะ
อ่า
คือก่อนหน้านี้นี่ก็ดูเหมือนอาจจะไปมั่วมาหลายเรื่องนะ
เออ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 
แต่เรื่องนี้เขาบอกว่าแม่นแฮะแต่มันยังคาดเคลื่อนอยู่เล็กน้อย
เออ อ่า อ่า เออ เห็นเป้าแล้วแต่ยังไม่ตรงจุดกลางสักทีเดียวนะ
อ้าวก็
<chuckles> ไปได้ตามเป้าแล้ว
หวังว่าจะมีโอกาสมานำเสนอประเด็นนี้กันนะ
อือหือ
แล้วก็แน่นอนนะครับที่เรายังต้องเฝ้าจับตามอง
ครับ
นั่นก็คือ ผลการตรวจสอบ
อือหือ
เชิงนิติบัญชี
อ่า
นะฮะก็คือการ forensic audit
ครับ
แต่จะว่าไปแล้ว forensic audit โดย Deloitte Forensic ทีมนี้
อือหือ
เขาไม่ได้ forensic กันแค่เฉพาะในงบการเงิน
อือหือ
แต่มันเป็นการ forensic ในเชิงของพฤติกรรม
อืม
นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการกระทำการทุจริต
ครับ
นะตรวจสอบกันลึกถึงอีเมลที่ใช้ในการสื่อสาร
อืม
ตรวจสอบกันถึง เทปบันทึกภาพ
อือหือ
เทปบันทึกเสียง
โอ้โห
จากการประชุมสำคัญสำคัญ
ครับ
นะจะประชุมลับ
อืม
นะหรือประชุมทางการ
อ่า
ตรงนี้เขาต้องหยิบจับมาถอด
อือหือ
นะฮะเพื่อดูซิว่ามันมีข้อมูลไหนที่จะบ่งชี้ไปถึงการควานหา
อือหือ อืม
นะฮะการกระทำการทุจริตได้อย่างแม่นยำตรงไหน
ครับ อืมอืมอืม
แน่นอนครับเรื่องของเส้นทางทางการเงินตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ขอบเขต
อือฮึ
สำคัญที่ทาง Forensic จะต้องให้น้ำหนัก
อะฮะ
นะฮะการตรวจสอบว่ามันมีเงินออกจากบริษัทไปที่ไหนอย่างไร
อา
และจากผู้ที่รับเงินแล้วเนี่ยมีสถานะเป็น
อือฮึ
Channel คือเป็นช่องทาง
อือฮึ
หรือเป็นจุดหมาย
อา
ของเงินที่มันไหลออกจากบริษัทไปนะฮะ
อาๆครับ
ก็ข้อมูลผมว่าจะทยอยออกมาเรื่อยๆสำคัญคือ
อือฮึ
ทีม Forensic นี้ต้อง ได้ รับโอกาสในการทำงาน
อือฮึ
นะอย่างเต็มที่
ครับ อืม
ปราศจากการรบกวน
อะฮะ
ของ หน่วยงานใดที่เกี่ยวข้องโดยไม่จำเป็น
อาๆๆครับ
นะฮะคืออันนี้เราเป็นการจินตนาการนะ
อือฮึ
ว่าการทำงานอย่าง Forensic Audit ตรงนี้เนี่ยคือมันต้องเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาต้องใช้สมาธิ
อือฮึอาใช่
นะฮะ
ครับ
แล้วก็ด้วยความเร่งรัดเร่งรีบในเรื่องราวของ STARK ตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้หลายหน่วยงานก็ต้องวิ่งไปหา Forensic เพื่อขอหลักฐานหาข้อมูลประกอบสำนวน
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันเองมันอาจจะเป็นอุปสรรค
อือฮึ
ที่ทำให้ Forensic นั้นขยับเขยื้อน
อืมอือ
ได้ยากกว่าที่ควรจะเป็นได้ยากโดยไม่จำเป็นต้องใช้คำนี้ก็แล้วกัน
อะฮะ อาๆๆๆๆๆครับ
นะผมว่า Forensic ตรงนี้มันจะนำไปสู่ การ วางแนวทางในการสืบสวนสอบสวนที่มีประสิทธิภาพนะฮะแต่ก็อีกนั่นแหละว่ามันก็คงจะต้องใช้
อืมครับ
องค์ประกอบอื่นๆเข้ามาผนวกมาเสริมเพิ่มเติมด้วย
อืมๆ
ในตัวของ Forensic ซึ่งอีกหนึ่งอย่างนั่นคือผล Special Audit ของ PricewaterhouseCoopers
ครับ
ล่าสุดก็เลื่อนไปยาวถึง ยี่สิบเก้า กันยาถูกไหม
อาใช่ๆอีกสองเดือนกว่าๆเลยนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นอีกข้อมูลหนึ่งเหมือนกันนะที่จะเป็นข้อมูลประกอบเพราะว่าอย่าลืมนะว่าข้อมูลของ
อืม
Special Audit ตัวเนี้ยเป็นข้อมูลที่กลตสั่งให้ STARK ต้องทำ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลประกอบของกกเอ่อกลตนะครับเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนัก ในแง่ของคดีนี้ขึ้นไปอีกทางหนึ่งนะครับนะฮะ